เราจะมาเขย่าโคอาลามัด 10,000 ครั้ง สวัสดีครับ วันนี้ผม J Jom J นะครับ เราจะมาเขย่าโคอาลามัด 10,000 ครั้ง ให้กลายเป็นก้อนช็อกโกแลตนะครับ ที่เห็นใน YouTube จะจริงหรือไม่จริงต้องมาดูในคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราเขย่าไปประมาณ 3,000 ไปดูกันเลย
Goal!
ดูนะครับ ตอนนี้มันเริ่มฉีกแล้วครับ กล่องก็เริ่มพังแล้ว จะใกล้ได้แล้ว ปวดแขน นอนขยับหลับยังขยับเล่นเขย่าตอนนี้กล่องเริ่มพังแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะเราอีกสัก 1,000 ครั้ง ตอนนี้เริ่มเป็นก้อน มันเริ่มมีเหมือนอะไรเกาะกัน
ล่ะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยเฮ้ย เป็นก้อน
โอ้ยดู
รู้สึกแบบหนักๆอ่ะ
เหงื่อ ดูเหงื่อ
มาแกะกันเลยเฮ้ยเหงื่อนะครับแตกกันแล้วครับเราจะมาแกะกันนะครับเฮ้ยมีการ์ดของโคอาลามาด้วยนะครับ นี่สามารถซื้อได้นะครับไม่ใช่สปอนเซอร์เลยครับโอเคเฮ้ยถึงเวลาให้คนรู้รอคอยนะครับ มันเริ่มเป็นก้อน มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นะครับก้อนช็อกโกแลตโคอาลามา
เฮ้ย เฮ้ยเป็นจริงอ่ะ
นี่นะครับเดี๋ยวทาง
เฮ้ยเป็นจริงอ่ะ
คลิปที่ channel ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้คนในบ้านได้ดูกันนะครับ ไป นี่ครับที่ฉันต้องกินอันนี้
ใหญ่ไป
อร่อยไหม
อืม
เนี่ย
เป็นฟุตบอลเลย
มา
สรุปแล้วเดี๋ยว
อร่อย
ตกลงเป็นก้อนนะผลการทดลอง เป็นก้อน สนุกไหม สนุกด้วยได้ออกกำลังกายด้วย ดีป่ะเอ้ามีคนมาร่วมกินด้วย <laughs> 7 ล้านมาร่วมกินด้วยโอเค สนุกสนานกันไปกับคลิปนี้นะครับกับเจ
สำหรับคลิปนี้ก็
จอมเจ
ขอแค่นี้นะครับ วันนี้อร่อยมากครับ <laughs> บ๊ายบาย
เอ้า ใครเนี่ยอ้าว7 ล้านยุ่งเลยกับเขาแล้วลูก